หลวงปู่หมุน มหาเถระ 5 แผ่นดิน ผู้สำเร็จมหาวิชาธาตุสี่ของสมเด็จลุนจำปาสักซึ่งสมเด็จลุนนั้นเป็นพระผู้ทรงอภิญญาแห่งประเทศลาว พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณวิเศษแห่งวัดวินไซเมืองพลทอง นครจำปาสักซึ่งท่านได้มีความแตกฉานในทุกๆศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาคม ตำรายาสมุนไพร และตำราอื่นๆ อีกมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ค่ะ ซึ่งหลวงปู่หมุนก็ได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากสมเด็จลุน นอกจากนี้ท่านก็ยังได้ศึกษาแสวงหาความรู้เกี่ยวกับวิชาอาคมต่างๆ หลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้หรือวิชามีดหมอหลวงพ่อเดิม จากหลวงพ่อขำและยังเรียนวิชามหาธาตุสี่ในสายสมเด็จลุนอีกด้วยค่ะ หลวงปู่หมุนยังได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเวทวิทยาและสมถกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลากหลายสำนัก นอกจากนี้หลวงปู่หมุนยังได้ศึกษาเกี่ยวกับเวทวิทยาและสมถกรรมฐานคัมภีร์ที่ถือว่าเป็นแม่บทของคัมภีร์ทั้งหมด ซึ่งถือว่าหลวงปู่หมุนนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นกลุ่มพระภิกษุสงฆ์สายเหนือโลกค่ะ ทำให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีความศรัทธาและอยากจะนำเลขของหลวงปู่หมุนนะคะ มาทำการขึ้นตัวเรือนกรอบทองคำในสไตล์ดีไซน์ที่เรียกว่าจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะเลสเส้นนี้ค่ะเป็นขนาดไซส์ 4 บาทที่ลูกค้าส่งมาทำจากต่างจังหวัดเลยนะคะ เลี่ยมเป็นดีไซน์แบบยกซุ้มหัวสิงค่ะ โดยเน้นไปที่การฝังเพชรที่บริเวณทั้ง 4 มุมแบบไม่ให้เยอะจนเกินไป และหน้ากลางลูกค้าอยากได้ความทองของการยกซุ้มหัวสิงในสไตล์ขอบแบบซาตินสลับแกะลายค่ะ ยกหน้ากลางเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้จมูกหรือว่าหน้าพระนั้นมีการสึกหรือว่าเสื่อมหายไปนะคะ โดยเน้นที่แผ่นทองปะซุ้มขึ้นมาแล้วเล่นลูกเล่นด้วยการแกะลายค่ะ จะมองเห็นได้จากด้านข้างนะคะ ว่าจมูกหลวงพ่อหรือหน้าองค์พระนั้นจะไม่มีการได้สัมผัสกับผิวด้านนอกเลย จากนี้ยังเพิ่มความหรูหราด้วยมุมทั้ง4ที่มีการฝังเพชรแบบตัดใบตัวสันมีการแกะลูกเล่นลวดลายให้ดูสวยงามเพื่อลดอำพรางรอยขีดข่วนในการใช้งานค่ะ ขอบด้านหลังมีการเก็บรายละเอียดได้อย่างสวยงาม ไม่มีรอยต่อ ซึ่งกรอบทองคำชิ้นนอกจากนี้ลูกค้ายังเลือกที่จะเปลี่ยนตัวสายนะคะ ให้เป็นตัวล็อกแบบเรียบแบบนาฬิกา เพื่อที่จะได้ใส่ได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วยค่ะตัวเลื่อนผ่านการชุบทองคำขาวเพื่อเพิ่มความออร่าของตัวเลสให้ดูสวยงามมากๆแบบนี้ พร้อมส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกัน ค่าของเปอร์เซ็นต์ทองอาจจะมีบวกลบ 1-2% นะคะยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานี แล้วส่งมาใช้บริการกันค่ะ